ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง SMALLALIE อีกแล้วนะคะ ก็คือว่าทุกคนตอนนี้เล็กได้ได้ฤกษ์มากๆในการที่จะมาแบบรีวิวไดร์เป่าผมในราคาหลักพันกับราคาหลักหมื่นค่ะ ซึ่งขอบอกไว้ก่อนว่าผมนี่คืออุมากตอนนี้เพราะว่าพร้อมสระสุดๆ พร้อมรีวิวสุดๆ ต้องการสระผม แล้วก็มาใช้ไดร์เป่าผมให้เพื่อนดูนะคะ แต่ว่าข้ามเรื่องหัวมันไปก่อนนะตอนนี้ ซึ่งวันนี้เล็กก็มีไดร์เป่าผมทั้งหมด สาม ตัวนะคะ ที่เข้ารอบที่เล็กจะมาเปรียบเทียบกันนะคะ อย่างตัวแรกเลยตัวนี้นะคะ ลูกรักเลย Simplus ตัวนี้คือเล็กเพิ่งได้มีโอกาสใช้ประมาณแบบเดือนหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าอืมน่าสนใจน้องคนนี้น่าสนใจ น้องตัวที่หนึ่งนะคะ Simplus นะคะ ต่อไปตัวนี้เลย Dyson ก็คือเข้ารอบในการ Battle ในวันนี้ และสุดท้ายท้ายสุดน้อง Dreamy นะคะ สี rose gold น่ารักแบบนี้เลย รู้สึกว่าคอนเทนต์นี้ท้าทายมากอะเพราะว่าตัวเองเป็นคนแบบผมยาวแล้วก็ไม่ได้หนาขนาดนั้นนะแต่ว่าผมมันยาวแล้วถ้าเราต้องมาแบบนึกออกปะซ้ายขวาแบบอันไหนแห้งเร็วกว่ากันอะไรเงี้ยให้เพื่อนๆดูแล้วตื่นเต้นมาก ก่อนที่เล็กจะไปทำ challenge ต่างๆนะคะเล็กขอมารีวิวตัว product ก่อนนะอย่างน้องคนแรกนะคะ น้อง Simplus ตัวนี้นะ คือเล็กรู้สึกว่าตั้งแต่ที่แบบเล็กใช้มาทุกคน มันมีความดีไซน์เกาหลีมากอะทันสมัยดูมีความไฮเทคอะมันดูนึกออกปะมันดูหรูอะดีไซน์สี material ต่างๆ วัสดุไม่ก๊องแก๊งทุกคนความรู้สึกแรกนะที่ยังไม่ได้ลองใช้นะตอนนั้นคือรู้สึกเลยว่าแบบเออราคานี้มันก็ทำได้ดีอะแล้วเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนมันจะเป็นเหมือนแบบไม่ใช่แม่เหล็กใช่ปะจะต้องแบบหมุนไปแล้วมันยากมาก แต่อันนี้คือเขาเป็นแม่เหล็กจ้า ดูดไปเลยง่ายมาก เสร็จแล้วเรียบร้อยแค่นี้ แล้วก็มีปุ่มระดับได้ทั้งหมด สอง ระดับนะคะ แล้วทรงก็สวยมากด้วย อีกอย่างที่ชอบนะคะ รู้สึกว่าน้ำหนักมันเบานะ อย่างเวลาเราไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยทุกคนสามวันสองคืนบางทีแบกเป้ไปก็คือมันไม่ได้กินที่แล้วมันก็ไม่ได้หนักขนาดนั้น ก็คือถอดแล้วก็พับเรียบร้อย ง่ายไปเป็นน้อง Dyson นะคะ สีม่วงตัวนี้ก็คือ unique อยู่แล้วนะ รูปทรงเขาต่างๆ แต่ว่าที่สัมผัสแรกเลยที่ไม่ชอบความรู้สึกแรกเลยที่ไม่ชอบก็คือมันมีน้ำหนักที่หนัก แล้วก็เป็นปากเป็ดแบบแม่เหล็กดูดเหมือนกัน อย่างนี้ดีไซน์โอเคเลยก็ประมาณนี้เนาะแต่แค่รู้สึกว่ามันหนัก ส่วนต่อไปนะคะก็เป็นตัว Dreamy Hair Glory นะคะ ตัวนี้น้อง Rose Gold สีน่ารักมาก ก็คือความรู้สึกแรกคือโอเคเบา แต่ว่า เฮ้ยมันเบาเบาพอๆกันเลยกับน้อง Simplus นะคะ แล้วก็หน้าตาคล้ายๆกันด้วย แต่ว่ามันเป็นสี Rose Gold ก็เป็นปากเป็ดแม่เหล็กดูดเหมือนกันเนาะ โอเค challenge แรกนะคะเดี๋ยวจะมาทดสอบแรงลมนะว่า แต่ละอันเนี่ยมีแรงลมที่ต่างมากน้อยกันแค่ไหนนะ เดี๋ยวทดสอบด้วยขอทดสอบเป็น ขวดน้ำแล้วกันเรียกว่าอันนี้น่าจะเป็นตัวอย่าง ที่ดีที่สุดณตอนนี้แล้ว ซึ่งรีวิวนี้เล็กขอบอกกันนะคะว่าเป็นการรีวิวจากความคิดเห็นของเล็กโดยเฉพาะนะคะ ก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวขอเริ่มจากแบรนด์แรกก่อนนะคะ เป็นแบรนด์ของ Simplus นะตัวนี้ เดี๋ยวจะตั้งเป็นระดับหนึ่งก่อนนะ ก็คือเรียบร้อยทุกคน ไปง่ายมาก แป๊บเดียวเท่านั้น ต่อไปจะเป็นไดสันนะคะทุกคน ก็ขอเริ่มจากระดับแรกเช่นกัน ไง ก็คือนี่อุตส่าห์แบบว่าแบบว่าให้แบบนานๆแล้วนะ ยังไม่ไปเลยอะต่อไปเป็นน้อง Dreamy นะคะ ระดับหนึ่งเหมือนกันนะ โอเค รู้เรื่อง อ่ะ เห็นใช่ไหมทุกคนว่าเมื่อกี้คืออะไร ขวดน้ำเนี้ยก็คือถามว่าปริมาณน้ำมันเท่ากันทุกๆการทดลองนะคะ แต่ว่ามันชัดมากเมื่อกี้ว่าตัว Simplus เนี่ยทำได้แบบดีมากอะคือระยะเล็กก็กะให้เท่ากันทุกอย่าง ก็นั่นแหละทุกคนอย่างที่เห็นเลย Simplus ก็คือแค่แบบแป๊บเดียวคือขวดน้ำร่วงเลย แต่ว่าไดสันนะได้คิดว่าแรงแล้ว ยังไม่ไปเลยค่อยๆไป แล้วก็ตัว Dreamy ก็คือตามกันนะคะ ก็สักพักหนึ่งถึงจะเลื่อนอะโอเค ถึง part ที่เล็กรอคอยแล้วก็คือต้องการสระผมมากตอนนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบความแบบเป่าแห้งกันว่าไหนจะแห้งเร็วแห้งช้ากว่ากันนะคะ มาแล้วทุกคนเล็กอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ผมเปียกสุดๆ ก็คือว่าเดี๋ยวจะแบ่งเป็นสองข้างด้านนี้กับด้านนี้นะ เพราะว่าผมเล็กยาวมากๆเลยนะทุกคน ยาวมาก เดี๋ยวเล็กจะจับเวลาสองนาทีนะคะ เริ่ม โอเคทุกคนนี่ก็คือ สองนาทีของ Simplus นะคะ อยากจะบอกว่าว้าวมากนะทุกคน ผมเล็กแบบ จะแห้งอยู่แล้วอะเดี๋ยวรีบทดสอบของไดสันก่อนนะคะ โอเค เรามาทดสอบของไดสันกัน โอเค สองนาทีให้เวลาเท่ากันเป๊ะๆเลย ถือว่าทำได้แบบเกือบพอกันเลยนะทุกคน แต่เล็กรู้สึกได้ว่าฝั่ง Simplus จะดูมีความแห้งกว่า แต่ฝั่งนี้ก็แห้งคล้ายๆกัน แต่แค่รู้สึกว่าด้านนี้อาจจะยังชุ่มกว่าหน่อย ซึ่งเวลามันไม่ได้ต่างกันมากเลยนะทุกคน คือมันไม่ได้ต่างกันมากเลย เราไม่ได้ทิ้งอะไรไว้นาน แต่เรารู้สึกว่าฝั่ง Simplus เนี่ยมีความที่เป่าแล้วมันแอบแบบมีความแห้งไวกว่า นึกออกปะนี่ยังเปียกอยู่เลย แต่นี้ก็ยังคือแบบ Simplus คือมีความแห้งแล้วอะว่าไดสันมันยังมีความแบบชื้นๆเปียกๆอยู่เลย เดี๋ยวลองตัว Dreamy อีกตัวหนึ่งนะคะ ไปทำผมให้มันแบบชุ่มๆก่อนให้มันแบบเท่าๆกับเพื่อนทุกอัน แล้วก็สองนาทีเหมือนกันนะ มากลับมาแล้วนะคะทุกคนกับผมเปียกจับเวลาเหมือนเดิมสองนาทีนะคะ สองนาทีแล้วจ้า เออ มันก็แห้งเว้ย ความรู้สึกของตัว Dreamy นะคะ พอๆกับ Simplus เลยนะ รู้สึกว่ามันก็ทำให้ผมช่วงบนอะแห้ง แล้วก็ข้างล่างก็คืออาจจะมีแบบเปียกๆบ้างตรงปลาย แต่ว่าระหว่างกลางตรงนี้ก็คือแบบแห้งแล้วได้ดีระดับหนึ่งเลย ก็คืออะตรงตรงปลายมันก็ยังมีความแบบคล้ายๆไดสันที่โอเคยังเปียกอยู่ แต่ว่าช่วงแบบระหว่างแบบข้างบนอะคือมันมันก็ แห้งแล้วอะระดับหนึ่ง แต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบแห้งเลย โอเค ทุกคนเล็กกลับมาแล้วนะคะ กับผมที่แห้งแล้วนะ ก็เมื่อกี้เรามีการทดสอบเรื่องขวดน้ำแรงลมใช่ปะแรงลมว่าแบบเออขวดน้ำล้มไหมแล้วก็เมื่อกี้มีทดสอบเรื่องเอ่อการเป่าแห้งของผมนะคะ พร้อมจับเวลาตัวละสองนาที ส่วนอันที่สามที่อยากจะ challenge มากๆก็คือเสียงค่ะทุกคน ทุกคนเข้าใจป่ะด้วยความที่เสียงอ่ะมันเป็นเรื่องที่sensitive มากนะ ยิ่งเล็กอยู่คอนโดแบบเนี้ยก็คือถ้าตัวไดร์เป่าผมอันไหนมันมีใช้เสียงที่แบบน้อยมากที่สุดอ่ะมันยิ่งดีเลยแล้วยิ่งถ้าแบบคนในบ้านเป็นคนที่แบบตื่นง่ายเพราะว่าเสียงอ่ะซึ่งเป็นเรื่องที่sensitive มากเรื่องเสียงเดี๋ยวเรามาทดสอบกันค่ะ ขอเริ่มจากตัว Simplus แล้วก็ตัว Dyson นะคะสองตัวนี้นะ เดี๋ยวจะลองเปิดสลับไปมานะ แต่จากเมื่อกี้ที่เล็กทดลองตอนที่เล็กเป่าผมในห้องน้ำอ่ะเล็กก็พอรู้แล้วนะว่าเสียงอันไหนมันดังที่สุดหรือว่าเบาที่สุด สำหรับเล็กก็คือแน่นอนต้องเป็น Simplus นะคะ ที่รู้สึกว่ามันมีความเสียงแบบ soft กว่า แล้วก็มีความแบบทุ้มกว่า เพราะว่าตัว Dyson นั้นเสียงแบบซี้ดเลยเสียงแบบเสียงสูงเลยมีแบบนึกออกปะคือมันรู้เลย จากที่เล็กไปอ่านมานะเจ้าตัว Simplus นะคะเขามีค่าเสียงที่ต่ำกว่า หกสิบ เดซิเบลนะ แต่ว่าตัว Dyson เมื่อกี้ก็คือแน่นอนมันต้องมากกว่า หกสิบ เดซิเบลแหละ เดี๋ยวเรามาดูตัวเจ้าน้อง Dreamy กับตัว Simplus ละกัน เพราะว่าเสียงแอบใกล้เคียงอยู่ แต่รู้สึกว่าตัว Dreamy จะมี โทนเสียงที่สูงกว่าหน่อย แต่นี้ก็คือต่ำลงมาหน่อย อย่างความรู้สึกเล็กตอนนี้นะเล็กรู้สึกว่าตัว Simplus เนี่ยมันราคาทั้งแบบถูกกว่า แล้วก็คุณภาพเนี่ยก็คือใกล้เคียงตัว Dyson ที่เป็นหลักหมื่นอ่ะก็คือสรุปเลยนะคะสำหรับเล็กรู้สึกว่ามันก็แล้วแต่ความชอบของคนเนาะแล้วแต่budget แล้วแต่แบบฟังก์ชันต่างๆของแต่ละคนด้วย แต่สำหรับเล็กตอนนี้รู้สึกว่าถ้าให้เป็นแบบที่หนึ่งในใจเลยตอนนี้ขอเป็นตัว Simplus นะคะ จากที่ลองมาแบบเดือนนึงแล้วก็ลองหลายๆตัวนะ ทั้งแบบเอ่อ no brand แล้วก็ high brand แล้วอย่างอย่างเล็กก็คือมีประสบการณ์ลองไดร์เป่าผมมาเยอะเหมือนกันนะ ทั้งแบบว่าเริ่มตั้งแต่หลักร้อยที่มันน่ากลัวน่ากลัวเลยนะ เคยใช้ด้วยนะ แล้วก็หลักพันแล้วก็หลักหมื่นนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าตัว Simplus ตัวเนี้ยก็คือ น้องคนนี้ก็คือให้ครองอันดับหนึ่งสำหรับไดร์เป่าผมอยู่นะ ก็คือเล็กเป็นคนที่ไม่ได้แบบต้องฟังก์ชันเยอะขนาดนั้นสำหรับไดร์เป่าผมอะก็คือแค่มีปากเป็ดแบบนี้ก็คือจบแล้วพาง่ายสะดวกสบายดีไซน์สวยทรงสวย แล้ววัสดุก็ไม่กองแกงด้วยนะคะอ๋อทุกคนแล้วก็ที่ชอบเลยนะคะ ตัวประกันของเขาก็คือมาตรฐานอะทุกแบรนด์อะส่วนใหญ่อะมันก็จะมีประกันพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเงี้ยอยู่ที่หนึ่งปีใช่ไหมแต่ที่ชอบมากๆคือ ถ้าไดร์เป่าผมของเราเนี่ย Simplus อะมันเสียใช่ไหมหรือว่าแบบต้องซ่อมหรืออะไรอะก็คือเปลี่ยนใหม่เลยนะเขาไม่ได้ว่าเออให้ไปเข้าศูนย์เคลมซ่อมหรืออะไรแต่คือแบบอันนี้คือเปลี่ยนใหม่เลยได้เครื่องใหม่เลยเออรู้สึกมันเจ๋งตรงนี้มากๆแล้วก็สำหรับเลยรู้สึกว่าแบบด้วยความที่มันทำให้มาดูออกแบบดีไซน์ให้มันดูง่ายมากๆอะเออมันเหมาะกับคนรุ่นใหม่แล้วก็คนรุ่นเก่าก็ใช้ได้นะคนรุ่นใหม่ก็ใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าแม่เล็กก็เมื่อก่อนก็ชอบซื้อไดร์ที่มันเป็นสีดำที่มันยาวๆอะ ที่ตามร้านทำผมแบบแล้วมันพกไปข้างนอกมันไม่สะดวกอะเดี๋ยวออกปะหรืออันที่มันแบบพับงอเก็บอย่างเงี้ยบางทีก็คือคอมันแบบมันหักอะเออแต่อันนี้คือใช้มาก็รู้สึกสะดวกสบายมากๆก็สำหรับคลิปนี้นะคะเล็กก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนนะว่าเออแต่ละตัวมันแตกต่างกันยังไงเนาะก็ขอย้ำอีกทีนึงนะว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวบุคคลจริงๆนะคะก็อยากให้เพื่อนๆลองไปแบบ ดูรีวิวเยอะๆนะไม่ได้บอกนะว่าทุกคนต้องเชื่อเล็กนู่นนี่นั่นแต่ว่าอยากให้ลองจริงๆนะคะเพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ของหลักพันมันก็แบบเทียบกับราคาแบบของหลักหมื่นได้เลยอะเออซึ่งบางอย่างนะไม่ไม่ใช่แค่ว่าต้องเป็นไดร์เป่าผมนะคะทุกคนที่เล็กเคยลองมาคือบางอย่างมันแทบไม่ต่างอะไรจริงๆกับมันต่างแค่ราคาทุกคนเออก็สำหรับใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวเล็กจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง description box สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ทุกคนถ้าอยากให้เล็กรีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้นะคะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ